สวัสดีครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะผมไม่ได้ทำคลิปมา ต้องบอกว่าทำคลิปอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะ อาทิตย์ละหนึ่งคลิปสิ วันนี้ก็จะมา <laughs> มัวแต่อายกล่องเองละ หลอกเก เจ็ดเก้าสองเก้าสอง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
ครับ ขำอะไรครับ
เปล่า
ใส่เดี่ยวเหรอ
เกิน เปล่า อยู่ท็อปไหนอะ
อยู่อ่าท็อปเจริญ
กวน
<laughs> ท็อปสามสิบเก้าครับไอ้ท็อปสามสิบครับท็อปยี่สิบ
อ๋อสรุปท็อปไหน
ท็อปยี่สิบดีกว่าจะได้ดูที
<laughs>
<coughs> อันนี้ยืนรออะไรครับผมอ๋อรอเราไม่ต้องบอกก็ได้
ไอ้ เราคนเข้ามา
อ๋อโอ้ย
ไม่มีแฟนเล่น
โอ้มีแฟนแล้วนี่นะ
ไม่อันนี้ชื่อแฟนเก่ายังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อชื่อแฟนเก่า เราชื่อเนมนะเปลี่ยนเป็นแฟนเนมก็ได้ <laughs> แล้วเธอจะเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เธอจะเล่นไหม
อหย่างนะ
เธอจะเล่นหรือเปล่า
อ้าวพี่จะเล่นเหรอ
ไม่เราไม่เล่นเราไม่เล่นเกมเราจะเล่นเธอ
พนะ
พะนะ <laughs> ชอบเสียงขำเหรอ
พี่อายุเท่าไหร่
เราให้เดาอะเราอายุเท่าไหร่ให้เราจากเสียงให้เราจากเสียงหล่อเราของเราเฮ้ยเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยรู้รู้ดีเกินส่องเฟซเราเหรอ
ยี่สิบ เอ้า <laughs> ยังไม่รู้อะไรเลย
อ๋อ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เธออายุเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าสิบหก
ฮะ สิบหกค่ะ
อ๋อเอ้ยพอดีเลย พอดีมือเลย
หืม
<laughs> หยอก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 เราไม่ใช่คนแบบนั้น เธอจะนอนตอนไหนเนี่ย
ประมาณ ตีสี่
ไม่พร้อมกันเลยพร้อมกันพร้อมกัน
ตีห้านี่แหละ
จะทำอะไรก่อนนอนไหม
ไม่อะ
อยากแบบ มีคนคุยด้วยก่อนนอนอะไรแบบนี้ เอาเธอจะขำทำไม
ขำเฉย
ขำเฉยๆเป็นไงสนใจเปลี่ยนเป็นชื่อแฟนเนมไหม
ๆพะนะ
พะนะ
โอ้ยปวดดอก
เอาไม่ได้เหรอเรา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  เรา <laughs> เธอร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ร้องไม่เพอ
ร้องไม่เพอก็เราจะฟัง
ไพ่ละนี่
ใครเนี่ย
ไม่รู้เขาขอคำ
โอ้ยให้เราคนเดียวพอ เออได้เออได้เธอทำอย่างนี้ใช่ไหม เธอเตะออกเลย เตะออก
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ดีมาก <laughs> เธอปิดส่วนตัวไว้เอ้ยปิดเป็นสองคนไหมเป็นสองคนปิดเป็นสองคน
ไม่ได้เตะออกเขาออกจากกลุ่มเอง
นี
เมื่อคืนในสั่งเหรอ
่โอ้ยสั่งไหนอีหลีวะเธอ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 ชอบผู้ชายมาจีบแบบไหนเธอ
อืม
แบบ
ได้หมดอ่ะ
ได้หมดเหรอเฮ้ยเธอเป็นคนไม่เลือกเลยนี่นะ
ก็ไม่เลือก
งั้นงั้นเราชอบเธอนะเราคบกันนะโอเคไหมตกลง
เลือก
ก็เธอบอกได้หมดไง ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ ไม่ได้ก็เธอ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 
ครับ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชา คาถาสะกดใจ ห้ามมองใครรักให้ลงแต่เธอ คนเดียว แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกัน ไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนด้วยยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้ม มา <coughs> ถ้าเกิดแบบนี้พอจะเปลี่ยนเป็นชื่อแฟนเนมได้ไหมครับ
พอเกินพี่
<laughs>
<laughs> พี่ได้ทำ TikTok ปะ
เอาทำไมต้องถามด้วยเนี่ยเธอเมินเราเนี่ย
นั่นแน่
เธอห้ามเปลี่ยนเรื่องเธอห้ามเปลี่ยนเรื่องเธอต้องพูดกับเราก่อนนะ แบบจากแฟนปาล์มเปลี่ยนเป็นแฟนเนมอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม พี่บอกหนูมาก่อนดิ
เอาเธอต้องตอบเรามาก่อนดิ
ไม่พี่บอกมาก่อน
เราไม่ได้ทำ
ไม่เชื่อ
เอา ทำก็ได้อะถ้าเกิดจะตอบไม่เชื่อก็บอกทำก็ได้อะ
เดี๋ยว
สรุปจะเชื่อไม่เชื่อสรุปจะใช่จะตอบว่าให้ตอบอันไหน
อืม
ก็ไม่ได้ทำ ถ้าเธอพูดมากเราไม่ทำแล้ว
เนี่ย
TikTok เราจะทำเธอแล้วตอนเนี้ย <laughs> ห่วยก็บอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำ เอาเปลี่ยนจากแฟนปาล์มเป็นแฟนเนมได้เปล่า
ครับ แล้วสิให้ตอบจั่งใดน้อบัดนี้
เอา อ่าไม่ไม่ต้องตอบแมนก็ได้ เอาตอบแบบว่า ถ้าเกิดมีคนมาจีบแบบเมื่อกี้ แบบจะพอมีจะพอจะพอมีสิทธิ์ไหม
<laughs> มีดิ
มีเหรอ มีสิทธิ์กับมีใจก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนาะแสดงว่ามีใจให้เราใช่ไหม <laughs> อ๋อก็เธอบอกมีสิทธิ์เนาะ งั้นให้หัวใจมาขนาดนี้ต้อง จำบะกันแล้วแหละ <laughs> มีเฟซไหมครับ มีเฟซไหม ฮะ
นี่
เธอตะโกนดังๆนะ
มี
ขอเฟซหน่อยครับ
ฮะ
ขอเฟซหน่อย
ไม่
ไม่อะไรเธออย่าเล่นตัวสิ แหมปากบอกไม่แต่ใจบอกอยากให้เหลือเกิน
แป๊บนึง
<laughs> ใช่ไหม
อาชิบหายเป็นพิมพ์พิมพ์ไม่ได้
ลองแป้นพิมพ์พิมพ์ไม่ได้แน่จะเนียนจะขอเบอร์ซะแหละบอกว่าแป้นพิมพ์พิมพ์ไม่ได้นี่จะเนียนโทรเบอร์ใช่ไหม
เปล่า
หน้าลองเปล่าปากลองเปล่าแต่ใจบอกเอาได้ไหม
เอาซะมือสั่นเลย
<coughs> จะสั่นทำไมล่ะแล้วเกิดไม่ได้คิดอะไร <laughs> ฮัลโหลอ๋ออ๋อพิมพ์พิมพ์ชื่ออยู่เอ้าไหนบอกว่าไม่ไง แล้วทำไมพิมพ์ชื่อเฟซมา
อันนี้ชื่อจริงไม่ได้บอกว่าชื่อเฟนนะ
อ๋ออันนี้ชื่อจริงไม่ได้บอกว่าชื่อเฟซ อ๋อชื่อจริงนี่เองขอ search หน่อยละกัน ในเฟซบอกมีแฟนแล้วโอ้จบแล้วอกหักเลย อกหักเลย อกหักเลยอย่างนี้ มีแฟนแล้วอ่ะโอ้
ไม่เพื่อนมันบอกให้ตั้ง
อ๋อตั้งเมื่อกี้ใช่ไหมเราร้องเพลงจบปุ๊บก็ไปตั้งเลย <laughs> เออจะเปลี่ยนชื่อแฟนเนมเหรอ โอเคงั้นเราไม่กวนแล้วนะ
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายนะครับฝันดีครับผม ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการครับ
กูดไนท์ อืม ครับ <laughs>
ปิ้ว คุย จัมโบ้ เอาผมเราไปทำมา <coughs> ไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับไปห้องต่อไปกันดีกว่าไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับผมเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าสอง สี่เจ็ดห้าเจ็ดอ๋อ สี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าสอง เอ้า อะไรทำไมเห็นตัว ทำไมเห็นตัวตัวเชิญเขาเหรอ
ไม่ก็เปิดเรียกห้องไว้เขาจะ
<laughs> สุ่มมาเจออยู่ของเฉย อะไรครับเนี่ยไม่ไหวเลยสุ่มเจอสุ่มเจอไก่ได้ไงเนี่ยไปแล้วไปแล้ว หอมไปหอมไป
อย่าเยอะได้ไหมโอ้ยโอ้ย
ห้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งเอ้ยห้าศูนย์แปดเก้าสามเก้าสอง ห้าศูนย์แปดเก้าสามเก้าสอง ห้าศูนย์แปดเก้าสี่เก้าสอง ห้าศูนย์แปดเก้าห้าเก้าสอง ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสียงน่ารักจังเลย ได้ยินเราไหม
ได้ยินครับ
อันนี้คนไหนพูดเหรอครับ ออมโอมออมชื่อออมเหรอ
อ๋อคนคนเสื้อสี
คนไหนนะ
คนเสื้อสีดำ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสามสิบห้าละ
โอ้ยเท่ากันเลยเราสี่สิบแปด
โอ้โหรุ่นพี่อีกอะโห
รุ่นพี่เขาไม่เรียกรุ่นพี่แล้วเขาเรียกรุ่นเท่าแล้วนะ
<laughs>
อันนี้ยืนทำอะไรในห้องเนี่ย อ้าว
อะไรนะ
ยืนทำอะไรในห้องเนี่ย เอายืนทำอะไรในห้องเนี้ย
ยืนโง่ๆไง ยืนเดียวจะไม่ได้ยินจะไม่โอ้
ก็ไม่ ก็ไม่ตอบสักทีไง ทำไมทำไมไม่ตอบเราสักที
ฮะ แล้วก็ โอ้โห
อะไร โอ้โหอะไร เธอขำอะไร
ไม่มีอะไร
เอา
เปล่า โอ้โห
เอาขำอะไรเธอเธอหลอนเหรอ
กูเป็นบ้าแล้ว
เธอหลอนเหรอ
ใช่เราหล่อแล้ว
สรุปเธออายุเท่าไหร่เนี่ย
เราอายุสิบสี่ครับ
อ๋อแล้วทำไมยังไม่นอนรออะไร
ปกตินอนตีตีสี่ตีห้า
เฮ้ยมันต้องแบบมีอะไรทำให้ฝันดีก่อนนอนแล้ว
อะไรอะ
คุยกับเราไง เอาไม่ได้เหรอเคยเคยคุยกับเราเนี่ยก็แบบ ได้แบบฝันดีแบบไม่ตื่นเลยอะ
อันอันนั้นคือตายเปล่า
เอาตายเหรอ
ใช่แบบแบบหลับสนิทเลย
เธอเรามีอะไรจะบอกเธอ
ว่า
รักนะคะคนดีของฉันเจอวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุด ใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ รักนะคะคนดีของฉันโปรดจงมั่นใจ ทุกทุกอย่างที่ฉันทำทุกทุกคำ เฮ้ คือคำว่ารักเธอ <coughs> พอจะทำให้ฝันดีได้ไหมครับแบบนี้ เธอขำอะไรเธอขำอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาแล้วเธอก็เงียบนะ
ได้ยินปะ
ได้ยินน่ะ เธอเงียบทำไม
เออ เราเราแค่พูดไม่ออก
เอาพูดไม่ออกทำไมพูดไม่ออก เขินเหรอเขินเราเหรอ เขิน
ประมาณนั้น
เฮ้ยเขินจริงเหรอ เขินจริงเหรอ เอาเธอขำอีกแล้ว
นายอายุเท่าไหร่หรอ
ขำทำไม เอาเธอก็เงียบอีกแหละ
นายนายอายุเท่า
อะไรนะ อะไรนะเราไม่ได้ยินเมื่อกี้
ทำไมมึงมีอะไร
เอา
ฮะ
เอา เอาเธอเงียบเราไปแล้วนะ อืม เรียบร้อย